โอเค สวัสดีครับผมพบกับช่องแต่ละวันนะฮะ วันนี้เราพามาดูวิธีทำพิซซ่าแบบบ้านๆกันนะครับ โอเค มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ อันนี้หน้าอะไรครับ
ซีฟู้ดค็อกเทล
ซีฟู้ดค็อกเทลนะฮะ โอเคครับ ครับ อันนี้เป็นมือขวานะฮะ มือขวาเลยฮะ เงยหน้าคนดู ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย น้องโบ๊ท ฉายาโบ๊ทสายดีดครับเนี่ย <laughs> ไม่ดีดจะร้อน ดูน้องอะไรครับเนี่ย น้องแพม แพมสายรักครับ <laughs> สายเซอร์ครับ นี่กำลังทำหน้าเลยนะ จะข้าวว่าเอียน นะครับ มีเตาอบด้วยนะครับ มีซอส อย่างวะซอสพริกดิเนี่ย
ซอสพิซซ่า
ซอสพริก
ซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่า อุปกรณ์ต่างๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี อันนี้น่าถอดไข่ครับเนี่ย
เนื้อขุด
วิธีทำเนื้อขุดพิซซ่าครับ ไส้อะไร อันนี้ทำไส้อะไรครับ
ฮาวายเอียน
แต้ว หน้าเนาะ อันนี้ยังครับนี่นี่หนายังนี่
ซีฟู้ดค็อกเทล
ทำขายได้เลยนะครับ หน้าตา
ก็ทำขายอยู่ค่ะ แต่อันนี้ทำไปทำบุญค่ะ อันนี้ทำบุญจ้ะ
กล่อง อันนี้ใครเนี่ยลูกทีม โอ้ลูกทีม
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงาน สายอะไรเนี่ยสายดีดหรือสายหลอน ทีมกินข้าวครับแบบ อร่อยอร่อยเลยฮะ แซ่บนัวแซ่บนัวชีส มีรายการ
เมนู
ก็เรียกมาทำที่บ้าน อันนี้มายองเนส ทาวสัน อันนี้ แนวให้อาหารปลาครับเนี่ยเอาชีสเดี๋ยวเอานี่กับชีส ชีสนะ ขั้นตอนการใส่ มายองเนสแล้วก็ ซอส มายองเนส เกียงไร เกียงงานให้ แบบเร่งด่วน อันนี้ขั้นตอนใส่ ชีสนะครับ พูดแบบ
갑자기 내게 나 타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
เรียบร้อยมาชีส
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ชีส ทำ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going Going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내.